ไฟลัมซีเลนเตอราตา สัตว์ในไฟลัมนี้เรียกพวกซีเลนเตเรต ส่วนใหญ่อาศัยอยู่ในน้ำเค็ม เช่น ซีแอนิโมนี ปะการัง กะละปังหา แมงกะพรุน บางชนิดอยู่ในน้ำจืด เช่น ไฮดรา และแมงกะพรุนบางชนิด ลำตัวของสัตว์พวกซีเลนเตเรตมีลักษณะเป็นถุง กลางลำตัวเป็นท่อกลวง เรียกว่า แกสโตรวาสคิวลา เป็นทางเดินอาหาร มีอวัยวะคล้ายหนวด เรียกว่า เทนตาเคิล หลายเส้นอยู่โดยรอบช่องเปิดด้านบน ทำหน้าที่จับอาหารใส่ปาก ที่เทนตาเคิลมีเซลล์ที่มีเนมาโตซิส ลักษณะคล้ายเข็มเล็กๆ ใช้ป้องกันตัวและจับเหยื่อ ผิวหนังของสัตว์อื่นที่สัมผัสเนมาโตซิส จะเกิดการระคายเคือง เช่น แมงกะพรุนไฟมีเนมาโตซิสที่มีพิษรุนแรงถึงขั้นเป็นอัมพาตหรือถึงแก่ชีวิตได้ สัตว์ในไฟลัมซีเลนเตเรตมีประโยชน์หลายอย่าง เช่น ปะการังและกาลปังหาให้ความสวยงามตามธรรมชาติ รวมทั้งเป็นแหล่งที่อยู่อาศัย แหล่งหลบภัย และแหล่งเลี้ยงดูลูกอ่อนของสัตว์ทะเลต่างๆ จึงเป็นแหล่งเพิ่มจำนวนของสัตว์น้ำ ซึ่งเป็นอาหารของคน และบางชนิดมีความสวยงามนำมาประดับตู้ปลา แมงกะพรุนบางชนิดนำมาทำเป็นอาหารได้ แต่บางชนิดก็มีพิษ ไฟลัมแพลตีเฮลมินเทส ลักษณะของสัตว์พวกนี้คือ มีลำตัวแบนยาว มีปาก แต่ไม่มีทวารหนัก ไม่มีระบบหมุนเวียนเลือด มีอวัยวะสืบพันธุ์ทั้งสองเพศอยู่ตัวเดียวกัน สัตว์ในไฟลัมแพลตีเฮลมินเทสบางพวก มีชีวิตเป็นอิสระอยู่ในน้ำจืด เช่น พลานาเรีย บางพวกที่มีชีวิตเป็นปรสิต มีอวัยวะพิเศษสำหรับเกาะและดูดอาหารจากผู้ถูกอาศัย เช่น พยาธิใบไม้ เป็นปรสิตที่อาศัยอยู่ในร่างกายคนเราหลายแห่ง เช่น ในตับ ในปอด ในเส้นเลือด ซึ่งอาจเป็นอันตรายถึงตายได้ บางพวกไม่มีทั้งปากและทวารหนัก เช่น พยาธิตัวตืด ซึ่งอาศัยอยู่ในลำไส้ จะสามารถดูดซึมสารอาหารจากผู้ถูกอาศัยผ่านเข้าไปทางผิวลำตัวโดยตรง ไฟลัมนีมาโตดา สัตว์ในกลุ่มนี้เรียกรวมๆว่าหนอนตัวกลม ลักษณะสำคัญคือลำตัวกลมยาว ผิวเรียบไม่เป็นปล้อง มีทั้งปากและทวารหนัก แต่ยังไม่มีระบบเลือด มีเพศผู้และเพศเมียแยกคนละตัว ส่วนมากเป็นปรสิตในคนและสัตว์ เช่น พยาธิไส้เดือน พยาธิปากขอ พยาธิเส้นด้าย และไส้เดือนฝอย ที่เป็นปรสิตของพืชบางชนิด มีหนอนตัวกลมบางชนิดดำรงชีพอิสระ เช่น หนอนในน้ำส้มสายชู หนอนตัวกลมส่วนใหญ่ที่เป็นปรสิตของคนเข้าสู่ร่างกายโดยปะปนกับอาหารที่กินเข้าไป แต่พยาธิปากขออาศัยอยู่ในลำไส้เล็กของคน ซึ่งพบว่าในประเทศไทยมีจำนวนคนที่เป็นโรคพยาธิชนิดต่างๆอยู่เป็นจำนวนมาก ไฟลัมแอนนิลิดา ลักษณะสำคัญของสัตว์ในไฟลัมแอนนิลิดาคือ ลำตัวกลมเป็นปล้องคล้ายวงแหวนต่อกัน ภายในมีเยื่อกั้นระหว่างปล้อง ผิวหนังเปียกชื้น เป็นที่แลกเปลี่ยนแก๊ส มีระบบเลือดสำหรับลำเลียงสารในร่างกาย และมีเส้นประสาทใหญ่อยู่ทางด้านท้อง หายใจทางผิวหนัง สัตว์ในไฟลัมนี้มีทั้งบนบกและในน้ำ พวกที่พบบนบกมักอยู่ในดินที่ชื้นและร่วนซุย ได้แก่ ไส้เดือนดิน ทากดูดเลือดซึ่งพบในป่าชื้น ปลิงพบในแหล่งน้ำจืด แม่เพรียงพบตามชายทะเล ไฟลัมอาร์โทโพดา สัตว์ในกลุ่มนี้เรียกว่าพวกอาร์โทพอด เป็นกลุ่มที่มีหลายชนิดและมีจำนวนมาก มีลักษณะร่วมกันที่สำคัญคือ มีเปลือกแข็งหุ้มลำตัว ร่างกายแบ่งเป็นสามส่วนคือ ส่วนหัว ส่วนอก และส่วนท้อง สัตว์ในไฟลัมอาร์โทโพดาได้แก่ สัตว์ประเภทแมลง และสัตว์ที่มีลักษณะคล้ายแมลง เช่น กิ้งกือ ตะขาบ ผึ้ง ปู ไฟลัมมอลลัสกา ส่วนใหญ่อาศัยอยู่ในน้ำทั้งน้ำจืดและน้ำเค็ม ได้แก่ หอย หมึกชนิดต่างๆ มีเพียงบางชนิดที่อาศัยอยู่บนบก ตามพื้นดินที่ชื้นแฉะ เช่น หอยทาก พวกนี้มีปอดสำหรับหายใจ ต่างกับพวกที่อยู่ในน้ำซึ่งใช้เหงือก ลักษณะของสัตว์กลุ่มนี้คือ มีลำตัวนิ่ม มีหัวใจสูบฉีดเลือด มีไตเป็นอวัยวะขับถ่าย มีแมนเทิลซึ่งเป็นเนื้อเยื่อบางๆ เกาะติดอยู่กับเปลือกหอยด้านใน ทำหน้าที่สร้างเปลือกแข็ง ซึ่งเป็นสารพวกหินปูน ซึ่งมีทั้งเป็นหอยฝาเดียว เช่น หอยเจดี หอยสัง และเป็นหอยสองฝาเช่นหอยแครงหอยแมลงภู่ เคลื่อนที่โดยใช้กล้ามเนื้อด้านท้องที่แข็งแรงทำหน้าที่คล้ายเท้า สำหรับหมึกจะแตกต่างจากหอยคือไม่มีเปลือกหุ้มเคลื่อนที่โดยการใช้หนวดและการพ่นน้ำ มีในตาที่เจริญมากรับภาพได้ หอยและหมึกมีความสำคัญในแง่ที่เป็นอาหารของมนุษย์ หอยสองฝาบางชนิดเช่นหอยมุกให้มุกซึ่งเป็น